ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจที่จะทำความสงบกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้อาตมาจะได้นำขอให้ ญาติโยมทุกคน พากันว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงาย ทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ ทำสมาธิ เพื่อประโยชน์ของตัวเรา คนเราเกิดมาแล้วก็ตายไป ร่างกายตายไปก็จริงอยู่ แต่ใจนั้นไม่ได้ตายตามร่างกาย ใจนี้เองที่จะไปตกนรกขึ้นสวรรค์ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดได้ทั้งนั้น สุดแล้วแต่กรรม เราทำกรรมดี กรรมดีส่งไปเราทำกรรมชั่วกรรมชั่วส่งไป กรรมชั่วส่งไปนรกส่งไปเป็นเปรตส่งไปเป็นอสุรกาย ส่งไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผลละบาปเหล่านั้นแม้จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้รับความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ ส่วนผลบุญนั้นจะส่งคนไปสู่สวรรค์ ไปสู่ เทวดาชั้นสวรรค์ชั้นพรหม แม้จะกลับมาเกิดในมนุษย์ ก็จะเป็นผู้มีความสุขสบาย ผลบุญและผลบาปย่อมแตกต่างกันเช่นนี้ เพราะเหตุใดคนเราจึงต้องทำบาปเพราะเหตุว่า ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจของตนเองได้ เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนา จึงสอนให้พวกเรา นั่งสมาธิทำจิตใจ เพื่อที่จะได้มีสติเป็นเครื่องควบคุม ไม่ให้ใจนี้เป็นใจร้าย เพราะว่าใจร้ายนั่นคือใจที่ บังคับให้กายไปทำบาป เมื่อเราทำสมาธิดับความร้ายจิตใจก็กลายเป็นความดีเรียกว่าใจดี ใจดีก็บังคับให้ร่างกายนี้ไปทำบุญ ให้ไปทำสมาธิให้ไปทำความดีต่างๆมีเมตตากรุณาเฉลี่ยความสุขของตน เพื่อที่จะแบ่งปันให้คนอื่นเขาด้วย เรียกว่าสร้างแต่บุญสร้างแต่ความดีนั่นเรียกว่าใจดี เพราะฉะนั้น การปฏิบัติในทางใจจึงมีผลมาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงพิจารณาเช่นนี้เห็นประโยชน์เช่นนี้แล้ว ทรงประกาศพระพุทธศาสนานั้นจึงเรียกว่างามในเบื้องต้นคือศีล งามในท่ามกลางคือสมาธิงามในที่สุดคือปัญญา พระองค์ทรงประกาศเช่นนี้นั้นไม่ได้หวังอะไร นอกจากหวังจะให้มวลมนุษยชาติ พากันมีความสุขพากันเดินทาง พากันเดินทางที่ถูกคือเดิน ถูกต้อง ทางที่เดินไปนั่นเป็นทางที่เดินที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าผู้ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพากันเดินทางไปในทางที่ผิด ก็จะต้องมีการรบราฆ่าฟันกันมีการทำลายซึ่งกันและกันมีการก่อความทุกข์ยากลำบากสารแสนเข็ญสารพัดเรียกว่าเดินทางผิด เพราะฉะนั้นการฝึกฝนจิตใจจึงมีประโยชน์มหาศาล ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครอยู่ในศาสนาใด ถ้าได้ฝึกฝนจิตแล้วบุคคลผู้นั้นจะเป็นคนดี เป็นผู้ที่รู้จักควบคุมจิตใจของตน เมื่อสามารถควบคุมจิตใจของตนแล้ว มีกายก็ดีมีวาจาก็ดีมีใจก็ดี มีกายก็เป็นกายเมตตากายกรรม มีวาจาก็เป็นเมตตาวจีกรรม มีใจก็เรียกว่าเมตตามโนกรรม เมตตากายกรรมนั้นมีกายก็ไม่เอากายไปทำร้ายคนอื่น ก็ไม่เอากายไปเที่ยวประทุษร้ายคนอื่น เอากายนี้ตั้งตนเป็นเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น จะช่วยอย่างไรเมื่อร่างกายจะช่วยได้แค่ไหน มีกิจการงานอย่างไรก็ช่วยเพื่อที่ให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์โลกทั่วไปหรือให้เป็นประโยชน์แก่ครอบครัว ให้เป็นประโยชน์แก่ สังคมโดยทั่วไป นี้เรียกว่าเมตตากายกรรม ที่ทำได้เช่นนี้เพราะเขาเป็นผู้ที่ มีจิตใจได้รับการอบรมทางสมาธิแล้ว เมื่อจิตใจอบรมถูกสมาธิเป็นเครื่องอบรมแล้วเช่นนั้น สิ่งที่เขาทำไปเหล่านั้นจึงล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ ไม่ได้เป็นโทษแก่ใคร จะทำงานอันใดก็มองดูประโยชน์ซะก่อน จะช่วยเหลือใครก็มองดูประโยชน์สมควรแก่การช่วยเหลือเป็นต้นเรียกว่าเป็นผู้มีสมาธิเป็นเครื่องควบคุมกาย วจีกรรม วจีเมตตาวจีกรรมคือวาจา วาจานั้นก็เป็นผู้ที่มีวาจาเป็น ดอกไม้ มีวาจาเป็นกัลยาณะคือมีวาจาอันงาม มีแต่การเป่าร้องบุคคลทั้งหลายให้มากันสร้างความดี พูดออกจากปากไปก็บอกว่าท่านทั้งหลายจงมาทำความดีกันเถิด นี่ก็เป็นการสร้างวัดนี่ก็เป็นการสร้างพระมหาเจดีย์นี่ก็เป็นการทอดกฐินนี่ก็เป็นการทอดผ้าบังสุกุลนี่ก็เป็นการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนี่ก็เป็นการสร้างโรงพยาบาลนี่ก็เป็นการสร้างโรงเรียนสารพัดนี่คือวาจาที่พูดออกไป ล้วนแล้วแต่ชักชวนคนให้ทำความดีแล้วก็บอกว่าส่วนใดที่ไม่ดีที่เป็น สิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนท่านทั้งหลายอย่าทำเลย ก็พยายามที่จะบอกแก่บุคคลผู้สมควรแก่การจะบอกได้ ประกาศเป่าร้องไปบอกว่าอย่าไปฆ่าเขาเลย อย่าไปขโมยของใครเลย อย่าไปประพฤติผิดประเวณีข่มขืนอนาจารต่างๆเลย อย่าไปโกหกหลอกลวงใครเลย อย่าไปกินเหล้าเมาสุราเลย นี่ก็คือวาจาที่เป็นวาจาที่เป็นสุภาษิต พยายามที่จะหาหนทางแนะนำสั่งสอนบุคคลผู้อื่น ให้เขามีความดีตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาทเขาเรียกว่าเมตตาวจีกรรม การที่จะกระทำเช่นนี้ได้นั้นต้องมีจิตใจที่ได้รับการอบรมและฝึกฝนมาแล้ว เขาได้ทำสมาธิเขาได้ทำจิตให้สงบ เขาได้มีจิตที่ถึงขั้นเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดความซาบซึ้งเกิดความละเอียดอ่อนในจิตใจนั้นมาก สามารถที่จะสร้างพลังจิตให้แก่เขาได้ เขาก็มีเป็นผู้มีพลังจิตที่สูงเขาจึงควบคุมวาจาของเขาไว้ได้ ผู้ที่ไม่มีเมตตาวจีกรรมคือเป็นผู้ที่ ไม่สามารถจะควบคุมวาจาของตนได้นั้นคือจำพวกที่เขาไม่สามารถจะทำสมาธิได้ คือไม่สามารถจะทำสมาธิได้ ไม่มีโอกาสที่จะทำสมาธิมีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความ อิจฉาพยาบาทอยู่ในจิตใจ มีการเห็นแก่ตัวอะไรต่างๆเหล่านี้ ตัวนี้ได้เป็นการดีคนอื่นจะทุกข์ร้อนแค่ไหนไม่ว่า ด้วยวาจาที่เป็นแหลนเหลาหรือเรียกว่าวาจาที่เป็นหอกดาบ เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้ คือไม่มีสมาธิเป็นเครื่องควบคุมจิตใจ เพราะฉะนั้นเราจะแลเห็นว่า ผู้คนเขาทะเลาะกันเสียงระเบงเซ็งแซ่ไป เพราะเขาคุมใจไม่อยู่คนนั้นก็อายุปูนพ่อปูนแม่เราแล้ว แล้วก็ยังจะมาถกเถียงกันทะเลาะวิวาทด้วยวาจานี่ ก็เพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุว่าทำสมาธิไม่เข้าขั้น บางทีเขาเหล่านั้นก็อาจจะทำสมาธิแต่ว่าสมาธิมันไม่เข้าขั้น มันก็เลยควบคุมจิตใจไม่อยู่ ก็มีอาการกิริยาแปลกๆแตกๆต่างๆน่ารังเกียจสารพัด ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม ถ้าหากว่าไม่มีการควบคุมจิตใจของตนแล้ววาจามันก็เป็นเมตตาวจีกรรมไปไม่ได้ เมื่อเป็นเมตตาวจีกรรมไม่ได้แล้ววาจาเหล่านั้นก็เอาไปเสียบคนนั้นทีหนึ่งเอาไปเสียบคนนี้ทีหนึ่ง เมื่อเสียบหนักเข้าลูกศรเหล่านั้นหรือแหลนเหลาเหล่านั้นแทนที่จะไปเสียบคนอื่นมันก็เสียบเอาตัวเองเข้า เหมือนกันกับบุคคลผู้ที่ ว่าเอาธุลีกำธุลีไว้ในมือแล้วก็ขว้างไปเหนือลม แทนที่มันจะไปตามไปถูกคนอื่นมันกลับเข้าตาเจ้าของเอง อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าละอายแก่ใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นภิกษุไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติโยม ถ้าหากว่าได้รับการควบคุมปฏิบัติจิตใจของตนให้สงบระงับแล้ว วาจาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นวาจาดอกไม้สามารถที่จะโปรยปลายธรรมะ อันละเอียดอ่อนธรรมะอันบริสุทธิ์ให้แก่บุคคลได้โดยทั่วไป เมื่อ ต่างคนต่างพากันมีการปฏิบัติจิตใจของตนให้อยู่ในขอบเขต เขาก็จะพบความจริงอย่างหนึ่ง ความจริงนั้นคือ ได้พบสัจธรรมสัจธรรมนั้นได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นเราก็ได้พากันได้ยินอยู่ทุกวัน บางทีเราก็ได้ยินใครคนหนึ่งพูดหรือบางทีเราก็ได้ยินพระท่านเทศน์หรือเราก็สามารถอ่านพบในหนังสือได้ ว่าความเกิดก็มีความแก่ความเจ็บความตาย พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ และความเกิดแก่เจ็บตายนี้เองเรียกว่าเป็นอริยสัจธรรม อริยสัจธรรมนั้น ก็คือความจริงของท่านผู้ไกลจากกิเลส ทำอย่างไรความเกิดแก่เจ็บตายนี้จึงจะเป็นอริยสัจได้ ในการที่เราอ่านหนังสือ เราก็อ่านว่าเกิดแก่เจ็บตายแต่ก็ไม่เป็นอริยสัจ หรือเราได้ไปฟังพระท่านเทศว่าเกิดแก่เจ็บตายเราก็ได้ยิน แต่มันก็ไม่ถึงใจก็เลยไม่เป็นอริยสัจ หรือเราไปอ่านหนังสือหรือเราไปพบ ใครคนใดคนหนึ่งพูดถึงความเกิดแก่เจ็บตายแต่ก็ไม่เป็นอริยสัจ เพราะเหตุใดจึงไม่เป็นอริยสัจ ความจริงก็เป็นความจริงอยู่ ความเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นอริยสัจแต่ว่าเราก็รู้ ถึงความเกิดแก่เจ็บตายนั้นแต่ทำไมเราจึงไม่เป็นอริยสัจ ก็เพราะเหตุที่ว่า อริยสัจนั้นท่านเปรียบเหมือนกันกับของมีค่า ของมีค่าชนิดหนึ่ง จะเป็นเพชรนิลจินดาหรือจะเป็นทองคำธรรมชาติ ซึ่งมีค่ามากมายเหลือเกินเพชรเม็ดนั้น ก้อนเท่ากำปั้น ราคาตั้งหลายร้อยล้าน อันนั้นเราต้องการจะให้มาเป็นของเรา เราจะทำอย่างไรกับเพชรเม็ดนั้น ก็จำเป็นจะต้องหาเงิน100 ล้านมาให้ได้ถึงจะซื้อเพชรเม็ดนั้นได้ ฉันใดก็ดี ความเกิดแก่เจ็บตายที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง พระองค์ทรงตรัสว่าความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของเรานี้ก็ไม่ได้พิจารณาเห็นทุกข์คือไม่ได้เห็นตามถึงความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านั้น เพราะเหตุที่ว่ากำลังจิตยังไม่พอเพียง กำลังจิตนั้นจึงเปรียบประดุจจะว่าทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์ที่จะเอาไปซื้อเพชร จริงอยู่เราพูดได้เพชร เหมือนกันก็ว่าเพชรเม็ดนี้เป็นของนายก เพชรเม็ดนี้เป็นของนางขอเพชรเม็ดนี้เป็นของนายจอเพชรเม็ดนี้เป็นของนางคออย่างนี้ เราพูดได้แต่ว่าเพชรมันก็เป็นของนายกนางขอนายจออะไรของเขาไปเท่านั้นเอง แต่จะมาเป็นของเราหาได้ไหม ถึงแม้เราจะพูดว่า เงินที่อยู่ในกระเป๋าคนอื่นนี่ จะเป็น5 บาท10 บาท100 บาทพันหมื่นแสนล้านเท่าไหร่ก็ตาม เราพูดได้ว่าคนคนนั้นมีเงินตั้งล้าน เราก็พูดได้แต่ว่าเงินล้านนั้นไม่ได้มาเป็นประโยชน์อะไรกับเราแม้สัก1 บาท เราไปขอเขาบาทหนึ่งก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาของเขา ฉันใดก็ดีความเกิดแก่เจ็บตายที่ว่าเป็นอริยสัจนั้น ก็เป็นของที่มีค่าแต่เราทำอย่างไร อริยสัจความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านั้นจะมาปรากฏในจิตของเราได้ ถ้ามาปรากฏในจิตของเราได้เมื่อไร เมื่อนั้นเราก็จะได้ชื่อว่าเริ่มจะได้สมบัติบ้างแล้ว เหมือนกันกับว่าเมื่อเราเห็นคนอื่นเขาได้เงินตั้งเยอะ เราก็ไปทำงานทำการกับเขาบ้างมันก็ได้บ้างเหมือนกัน แต่มันก็ได้จะเปรียบเทียบเขามันเปรียบเทียบไม่ได้ ไปรับจ้างบ้างไปทำงานอะไรบ้างมันก็ได้เพียงแค่วันละ50-60 บาท หรือว่าได้วันละ100 บาท200 บาทเดือนหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่ ในไม่ช้าเราก็ใช้เงินเหล่านั้นหมดไปซะอีกแล้วก็ไปหามาใหม่ มันก็เท่านั้น ส่วนผู้ที่เขามีแล้วนั่นเขาไม่ต้องใช้ เขาใช้แต่ดอกเบี้ยก็เหลือทาน หรือว่าเขาเงินที่เขาได้มาทุกวันทุกวันก็เหลือกินอย่างนี้เป็นต้นเงินต้นก็ไม่ต้องสูญหายไปไหน อันนี้พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะพูดไปตามวิถีทางอื่นแต่ว่าพูดเป็นข้อเปรียบเทียบให้เข้าใจว่า ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นอริยสัจ แต่เราจะทำให้เกิดอริยสัจนั้นอยู่ที่เราจะต้องทำ อยู่ที่เราจะต้องทำความเพียร เพราะฉะนั้นบางที คนที่จะได้อริยสัจนั้นทำมาตั้งแสนชาติ หมื่นชาติพันชาติกว่าจะได้มา เป็นเจ้าของอริยสัจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ปฏิบัติเป็นพระโพธิสัตว์มาถึงสี่ อสงไขยแสนกัปก็เรียกว่าไม่รู้ นับร้อยเป็นพันนับพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสน แสนเป็นล้านล้านเป็นโกฏโกฏเป็นโยชน์โยชน์เป็นอสงไขยแล้วก็สี่อสงไขยนั่นแหละ กี่ชาติกี่ล้านชาติกี่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านชาติ พระองค์จึงได้มาพบอริยสัจ อย่างที่ท่านพระ สารีบุตรพระโมคคัลลาที่ได้เป็น อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานั้นท่านกล่าวในคัมภีร์ว่าท่านได้ทำมา400,000หมายความว่า400,000ชาติ 400,000ชาติไม่ใช่น้อยๆกว่าท่านจะมาเป็น ได้มาพบอริยสัจธรรม แล้วได้สำเร็จ และบรรดาพูดเช่นอย่างที่ นางวิสาขาก็ดีนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ดี ในคัมภีร์ท่านก็แสดงว่า ท่านทั้งสองก็บำเพ็ญมาถึง200,000ชาติกว่าที่จะมาได้พบอริยสัจธรรม เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทั้งหลาย มาปฏิบัตินี้เราก็สมควรแก่การที่ เราจะต้องพากันบุกเบิกให้แก่ตัวของเราเป็นการเริ่มต้น จะเป็นกี่แสนชาติถ้าหากว่าเราเริ่มต้นแล้วมันก็มีวันที่สิ้นสุด